สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์ทรายเอาสีผมสวยๆมาฝากนะคะ สีเดิมของอาจารย์ทรายก่อนหน้านี้นะคะ คือโคนขึ้นแล้วอาจารย์ทรายอยากเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็คืออยากทำสีโดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องฟอกนะคะ เพราะว่าพื้นผมเก่าของอาจารย์ทรายปลายผมนะคะ ค่อนข้างที่จะสว่างอยู่แล้วหรือระดับ สิบเอ็ด นะคะ สีที่อาจารย์ทรายเลือกใช้ในวันนี้ก็จะเป็นสี หกทับหนึ่งหนึ่ง ห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะอาอาจารย์ทรายผสมแม่สีแดงนะคะ ศูนย์ทับสี่ห้า หนึ่ง หน้าแปรงนะคะ แล้วก็ สี่ทับหนึ่งหนึ่ง นะคะ ครึ่งของหน้าแปรงนะคะ Developer เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือผลลัพธ์ที่จะได้ก็คือจะได้เป็นออกเป็นบลอนด์ ประกายม่วงเหลือบเทานะคะ เห็นไหมคะว่าถ้าผมในที่สว่างอยู่แล้วจะออกเป็นแบบว่าเป็นเทาม่วงนะคะ เหลือบม่วงเลยนะคะ ส่วนผมที่ธรรมชาตินะคะ ก็จะได้ออกเป็นออกเป็นสีโทนน้ำตาลอมม่วงนั่นเองนะคะ ก็จะได้เฉดสีที่สวยนะคะ หลังจากที่ทำ